เอาละครับหญิงเล็กเอานะครับโอ้โหโชว์ลีลา ไปฟุตบอล กังก๊อกดูหญิงเล็กเตะฟุตบอลก็ เอา ไม่เตะแล้ว เตะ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 ไหมเตะไหม เออ อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว อ้าว อ้าวเตะไหมอ้าวตุ้มถึงตุ้มแล้วเตะอีกไหมเตะอีกไหมตุ้ม ชายใหญ่ไม่เตะนะครับ มาป้อนอาหารช้างกันครับ
อันนี้ออกมานานไหม หนูไม่ให้ อ้าวไม่รู้ก็โทรรู้พนักงาน เออ
ยังไงครับพี่
กี่เดือนแล้วเนี่ย
4 เดือนแล้วฮะ
เออ
4 เดือนแล้ว เป็นช้างแฝดชายหญิงคู่แรกของโลก
เนี่ยนะ
ต่างเพศเลย
โอ้
ซึ่งปกติเนี่ยก็จะ ไม่ค่อยมีอย่างนี้นี่ถือว่าอันนั้นแฝดผู้พี่
เออ อันนี้แม่เขาเหรอ
อันนี้แม่
อ๋ออันนี้นะอันนี้นะ
อันนี้น้องอันนี้น้องเล็กหญิงเล็ก
อ๋อ
ชายใหญ่
อ๋อ
ฮะ คู่แรกของโลกแม่เขาอายุ36 ปี
เออ ชื่ออะไร
ชื่อจริงหน่อยนะฮะ
อืมโอ
เป็นชื่อพระราชทาน
้ เออโอ้โห
พัง
เนี่ยเป็นแฝดด้วยนะ เออเป็นแฝดเลย ขอบคุณมาก
ครับผม
เนี่ยแฝด
สวัสดีครับ
พี่เขาถามมา เอาคัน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 
นี่นี่ไงเนี่ย
เอา วิ่งหาแม่ละ
เมื่อกี้วิ่งยุบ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 เลย
<laughs>
เล่นทั้งวันเลยนะ
ฮะ กระดุกกระดิกฮะ
เออเนอะ โอ้ที่ออก
กำลังคาบหญ้า
เออ
แล้วมาจากไหนอะฮะ
มาจากรังสิต
อ๋ออยู่รังสิต
ใช่ ไม่
เตะฟุตบอลเตะฟุตบอล มาเตะแล้ว
น่ารักเนี่ยเออ แบบเรายังเล่นกับเขาได้นะยังกล้าจับเขาได้มันตัวเขาใหญ่
ก็จะเดินไปเดินมาเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ดูดิ เราเล่นฟุตบอลละเล่นฟุตบอลละ ไปแล้วฟุตบอล โอ้ โอ้ อ้าวอ้าว เอาละครับเล่นฟุตบอลแล้วฮะ ไปแล้ว เอาละครับเตะไปแล้วฮะเตะไปแล้วฮะ เตะแล้วฮะ ใครรู้อีกแล้วโอ้เตะเข้ามุมตลอดเลย เตะเข้ามุมตลอดเลย อ่ะนี่ครับบรรยากาศรอบเย็นครับทุกคนครับ ถ่าย ชายใหญ่หญิงเล็กให้ทุกคนดูนะครับ โอ้โอ้ อ๋อหัดเคี้ยวแกนข้าวโพด หอบฟางไปแล้ว ตลอดทั้งวันก็มีผู้คนเดินทางมาเรื่อยๆนะฮะ มาจับมารูป ช้างแฝดนะฮะ
ถอยหลังมาก่อนต้องถอยหลังมาก้าวมาก่อนดิ ถอยหลังมาก่อนดิ
ฮะ นี่ฮะ ก็มาป้อนอาหารแม่จามจุรีได้นะครับทุกคน บรรยากาศวันนี้นะครับ
เสียงร้อนก็หมูเลยอะ
อยากรู้ว่าจะ
อยากรู้เหมือนกันไม่หิว เจ็บขี้ว่ะ
เป็นอะไรอ่ะ